จะบ้าเหรอหลง อยู่ๆมายืมเงินเนี่ยนะ ฉันไม่มีให้ยืมหรอกนะ ถึงมีฉันก็ไม่ให้
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนเหรอ ใครเป็นเพื่อนแก ดาว แกนัดหลงไว้กี่โมงเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ทันไปรายงานตัวหรอก
10 โมงอะแก เดี๋ยวก็คงมามั้ง
สายตลอดเลยเนี่ย ตั้งแต่เรียนจนถึงทำงาน
นั่นไง มาพอดีเลย พูดถึงก็มาปั๊บ ตายยากซะด้วย
แกนี่สายตลอดเลยนะ
โทษทีนะ พอดีรถติดน่ะ
นี่ถ้าอาจารย์ไม่ได้ฝากของมาให้ ฉันก็ไม่นัดแกออกมาให้เสียเวลาหรอกนะ นี่แกรู้บ้างไหมว่าวันนี้พวกฉันสองคน มีนัดไปรายงานตัวที่ทำงานใหม่ ถ้าเกิดพวกฉันไปไม่ทัน แกจะรับผิดชอบไหม
เอาหน้าไม้อย่าไปว่าหลงเขาเลย จะว่าไปอ่ะ หลงเขาก็เป็นคนดีเนาะ เสมอต้นเสมอปลายดีอ่ะ
ยังไงนะดาว
ก็จนเสมอต้นเสมอปลายดีไง โอ้ย หลง แกรู้ไหม รุ่นพี่ฉันอ่ะ เขามีงานมีการทำที่ดี เขามีรถขับด้วยนะ
ดาว เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทันรายงานตัว นี่ ของที่อาจารย์ฝากมาให้
หลง งั้นพวกเราไปก่อนนะ น้อง เก็บตังค์
ได้ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมด50 บาทค่ะ
50หรอ อ่ะ พี่ให้100ไม่ต้องทอนนะ เผื่อเพื่อนพี่เขาอยากกินอะไรอ่ะ น้องก็จัดให้เขาด้วย
ได้ค่ะ
วันเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
ฉันไปก่อนนะ ขอให้แกสนุกกับชีวิตจนๆแบบนี้ต่อไปนะ เดี๋ยวใครมาเห็นจะว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่อยากมีเพื่อนกระจอกแบบแกหรอกนะ
ไปกันเถอะไมค์
พี่คะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อ ไม่เอาครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
น้ำเย็นๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออพี่แม่บ้านคะ วันเนี้ยมีคนมารายงานตัวเยอะไหมคะ
อ๋อไม่มีใครหรอกค่ะ ก็มีแต่พวกคุณสองคนเนี่ยแหละที่บอสเรียกให้มา สงสัยจะได้งานนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ไม่ แกไดินที่แม่บ้านเขาพูดปะ
งั้นก็แสดงว่าเราต้องได้งานนี้แน่
แน่นอน เออ นี่ค่ะ เอกสารของพวกเราสองคน นี่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพวกคุณสองคนรอสัมภาษณ์กับบอสอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
เออแล้วบอสเขาอยู่ไหนเหรอคะ
ช่วงนี้บอสเขายุ่งๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้บอสคงรอพวกคุณที่หน้าบริษัทแล้วนะคะ
อ้าวหลง นี่แกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย เจอพวกแกสองคนพอดีเลย คือ รถฉันน้ำมันหมดอ่ะ เลยจะมาหาเพื่อนกูที่เป็นยามที่นี่ จะมายืมเงินมันไปเติมน้ำมันสักหน่อย เออ ว่าแต่พวกแกสองคน ใครพอจะมีสัก100ไหม ให้ฉันยืมหน่อย
จะบ้าเหรอหลง อยู่ๆมายืมเงินเนี่ยนะ ฉันไม่มีให้ยืมหรอกนะ ถึงมีฉันก็ไม่ให้
ไม่ แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ ให้ยืมแค่100ไม่ได้เลยเหรอวะ
นี่หลง ใครเป็นเพื่อนกับแกกันวะ พวกฉันอะ ไม่มีเพื่อนกระจอกกระจอกจนๆแบบแกหรอก แกรีบกลับไปเถอะ เดี๋ยวถ้าบอสมา มันจะดูไม่ดีเอา
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่ ขอทาน จะมาขอเงินกินข้าวนะคะ
ใช่ค่ะ ขอทานที่ไหนก็ไม่รู้ พวกเราไล่แล้วก็ไม่ยอมไป ไปสิ
แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนเหรอ ใครเป็นเพื่อนแก จนก็จน แถมยังสติฟั่นเฟือน
อืมตกลง ไม่ใช่เพื่อนพวกคุณเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ นี่คุณอีฟ คิดว่าพวกเรามีเพื่อนแบบนี้ด้วยเหรอคะ สกปรกก็สกปรก
ไม่ใช่แน่นะคะ
ค่ะ ยืนยันคำเดิมค่ะ
งั้นรอสักครู่นะคะ พี่แม่บ้านคะ เชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะบอส
นี่มันทำบ้าอะไรเนี่ย บ้าไปแล้วหรือเปล่า
โอเคแล้วค่ะบอส หล่อเลิศ
ฉันแต่งตัวแบบเนี้ย พอจะเป็นเพื่อนพวกเธอสองคนได้หรือยัง
บอสคะ สวัสดีค่ะ
บอส
บอส
เอกสารค่ะบอส เออ เรื่องนั้นมันจะดีเหรอคะ มันจะเปลืองตัวเจ้านายไปนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าพวกเขาสองคนเป็นเพื่อนของผมเอง และผมก็อยากรู้ว่าพวกเขาสองคนจะเปลี่ยนนิสัยกันหรือยัง อันนี้แค่งานนะครับ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าคนที่จะมาทำงานที่นี่ ต้องเป็นคนดีและมีน้ำใจ และอีกอย่าง จะต้องไม่ดูถูกคนอื่น และไม่ดูลูกค้าแค่ภายนอก เพราะลูกค้าของเรา มีหลากหลายรูปแบบ มีทั้งจนทั้งรวย พวกเขาต้องเข้าได้ทุกรูปแบบ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเขาต้องเข้ากับลูกค้าให้ได้
โอเคค่ะ
เออ อย่าลืมโทรไปบอกอาจารย์ ทำตามที่ผมบอกด้วยนะ
ได้ค่ะบอส
ไปเถอะ ฉันแค่อยากลองใจพวกเธอดู ว่าคนที่จะมาทำงานที่บริษัทฉันเป็นคนยังไง เราสามคนเป็นเพื่อนกันก็จริง แต่ฉันคงให้พวกเธอสองคน มาทำงานที่บริษัทฉันไม่ได้หรอก เพราะแค่นิสัย แล้วก็วิสัยทัศน์ของพวกแกสองคน มันไม่ได้จริงๆว่ะ แต่พวกเรา ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ
เออ หลง ฉันต้องขอโทษแกจริงๆนะ แกให้โอกาสพวกเราเถอะนะ
ให้โอกาสงั้นเหรอ โอกาสฉันมีให้เพื่อนเสมอ แต่ต้องรอเวลา ฉันมีอะไรอยากจะบอกพวกแกสองคนด้วยนะ ไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไง คำว่าเพื่อน มันไม่แบ่งชนชั้นกันหรอกเว้ย ไปเถอะ
นี่ค่ะ เอกสารของพวกคุณสองคน
ขอบคุณค่ะ
โถเว้ย โดนด่า แถมยังไม่ได้งานอีก